เสียงสูงๆตัวมันมีนะ
อ๋อเจ้ามักเกือบสูง อันนี้ก็สูงอยู่จำนี่เพราะว่าสูงหลายก็ยันจะล่มเลย ใหญ่ก้อนใหญ่เป็นสาวหนึ่งถึงสิเกือบย่องเพราะว่าอันส่วนสูงมันน้อยยันจะล่ม
ฮัลโหล
ยันจะถือเอา มายังไหว <laughs> พี่น้องเนาะน้องสมัยเอาเกิบมาเฮ็ดหน้าโทรศัพท์แล้วบัดนี้ โอ้
ฮัลโหลบ่เชน
เออ
อยู่ใช้
อ่านอยู่ใช้บัดนี้ โอ้พี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวบุญเผย Channel อ่าคือเก่าอีกเด้อมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่ามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านดงพุงเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ที่เฮือน น้องสายใหม่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มีทั้ง อ่า ผู้ใหญ่เนาะทางบ่าวแสนเพิ่น ก็ได้ซื้ออ่า เป็นเครื่องของเนี่ยพี่น้องเนาะ อ่ามามอบให้ทางน้องสายไหมเพิ่น อ่าบ่ฮู้ว่าสิเป็น อ่า แนวแนวใดเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นเครื่องของหยังเนาะก็บ่ฮู้เทื่อพี่น้องเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไป อ่า เบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าทางบ่าวแสนเพิ่นอ่ามีหยังมาให้มื้อนี้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็มาทางอ่า อ่าหาน้องสายไหมพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาทางหลังบ้านพี่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่อนเพิ่นอ่า เฮ็ดห้องน้ำเนาะ ทางเกินกลัวเพิ่นนี่แหละพี่น้อง อ่า อ่าทางนี้แหละพี่น้องอ๋อบ่ได้เทือนเพิ่นอยู่นี่เนาะ ใส่อยู่นี่ โอ้ พี่น้องของพ่อเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนาะ เรื่องของน้องของน้ำน้องสายไหมเพิ่นก็ อ่ามาอยู่ทางบ้านหนองพุงพี่บ่ตกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาบุญเผยมาทางซิโนกี้นี่ อยู่ตัวตลาดทางแบงด้วยพี่น้องเอ้ยป๊าดผลแห้งดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตกเป็นบางหม่องเป็นบางพื้นที่พี่น้องเอ้ยผล อ่าฟ้าอากาศก็ได้ อยู่ฝุ่นแห้งพี่น้องเอ้ยกินนี่ก็ได้เนาะ อืม นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อนน้องสายไหมเพิ่น มีพอพอเพิ่นไปใช้เงียบเนาะพี่น้องเนาะ อืม มาจอดอยู่ตลาดก็ อ่า ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยอ่า โทรศัพท์อ่าบ่จิตเพิ่นก็ อ่าเฮียเนาะพี่น้องเนาะตกเฮียแล้วก็ อ่าว่าสิไปหาคืนหรือว่า อ่าเบิ่งกล้องเบิ่งจอกเบิ่งจอนก็ อ่า คนได้เก็บเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอ้เสียมุกเสียใจนำบ่จิตหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่แบบพี่น้องเอ้ยอุบัติเหตุเฮาก็ แบบว่าเฮาบ่ฮู้ตัวว่ามันสิเกิดกับเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิเฮีย ตอนใดเวลาใดก็บ่จักพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวเฮือนของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะ หาน้องสายใหม่เพิ่น อืม
ทางอ้อย
นี่เด้
มัน
อื
โอ้หลายอยู่ได้เนาะ
ม
มันกระยามเขาเข้ากระปุก
โดยโดย เออ เนาะพี่น้องเอ้ย
เขาเข้าหนังโบเฮ็ด
ข้าวบ่เฮ็ดเอาไปยังคือบ่เฮ็ด
เออ
บ่มีบ่มีดิน
บ่มีดิน
เขาบอกปัน
เนาะพี่น้องเนาะพาเพิ่นมาเกิบเนาะ โอ้งามได้เกิบน้องสายไหมอ่ะสาวน้องสายไหมสบายดีกันเด้อ
สบายดี
เดี๋ยว ผู้คู่นี่ก็งามนี่ คู่ให้งามคู่น่ะ นี่มาแล้วมาแล้ว พี่น้องเนาะ อืม
พี่น้องเอ้ยตัวเก่านี่ก็เก็บเมียนได้ล่ะ
โอ้พี่น้องเนาะอ๋อ ได้เกิบใหม่สอยใหม่
อ่าเก็บเมียนเด้อ เก็บเมียน
น้องสายไหมเพิ่นกันเนาะ
เกือบให้จะซื้อให้ตัวนี้
เก็บเก็บแม่บุญ
แม่บุญซื้อให้บ่นี่น่ะ
เก็บแบบนี้
เออเอาแต่นี่เราถือกระเป๋าเบิ่งบาดนี่
บ่าวเบิ่ง
ปอตัวเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งอ่ะว่าถ่ายรูปกันเด้อ
โอ้ งามหลายงามหลาย
อ่ะยืนงามด้วยยืนงามเด้อ อ่าหนึ่ง หนึ่งสองสาม ปอตัว อ่าลงตามด้วยให้เห็นให้ใส่คอนำนี่เออเออเจ้าถือสิเด้อถือเออ
โอ้ พี่น้องเนาะน้องเพิ่นก็
โอเค
อ่าได้รับเกิบหรือกระสร้อยเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
งามงามงาม ได้บ่
อ่าก็ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปท่าได้ป่ะ โอเคโอเค
อ่าตื่นเต้นเพิ่นว่าน้องสายไหมเพิ่น อ่ามื้อนี้เพิ่นก็อ่าอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพ่อเพิ่นคือสิไปเฮ็ดเวียกแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเค
อื
เนาะพี่น้องเอ้ยถ่ายรูป
ม โดยโดยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีมุกดีใจน้องเพิ่น
เนาะงามหลายเนาะเอาขอบบุญขอบคุณขอบมุขขอบใจทั้งเมย์ต้องปานกับพอชุมรู้ใช่
เออ เออเนาะ
เนาะถือว่าได้งามพอสมควรแล้วนี่เนาะรักษาไว้ดีเด้อให้เฮียได้เด้อ
อ่า โดยโดยเนาะ
เออถุงถุง
อ่าสบายดีเด้อบ่คำเด้อ
ไปใส่อยู่บ่นี่
อ่าสบายดี
โดยโดยโดย
คือว่าใส่
แม่นเนาะ
คือมาได้นี่เด้อเยี่ยมเมียนเด้อ
มาอากาศมื้อนี้พี่น้องน้องเนาะ
โอ้เยี่ยมเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่าทีมงานเลยว่าซั่น
ไปกระเป๋าไว้ละบาทนี่เด้อ
เอาเงินใส่
อืม
เอาเงินใช้ มีเงินใช้ใช่บ่ล่ะ บ่มี
เดี๋ยว
คู่นี้บ่าวให้บ่าวเด้อ
จะเสียเป็นยัง
<laughs> พอหยอกน้องนี่แหละไว้น้องถือคือเก่าเนี่ยเนาะ
โดย
ก็อยากนอนบัดนี่
นอนละบาดหาวนอนแล้วบาดนี้
เอ๊ะเสียงอุ้ย
เอ้า
เอ้า
บ่ได้แต่ว่าพื้นบาดนี้
แสดงว่าดีใจ
เพิ่นกินฮอดบ่จักกันนี่
ดีใจแห้งนะได้เกิบใหม่ได้ช่อยเนาะ
เออเพิ่นกินฮอดบ่จักหรอกกันนี่เนาะ
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
โดยโดยเอาบาดเดี๋ยวสิยังไปหาไปเบิ่งเรือนเจ้าก่อนเนาะเออของน้ำของในให้เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีก่อนบาดนี้เด้อ
โอ้ยเนาะ
สบายดี
เออ
อืม
สบายดี
เอ
โอ
อคัก้ปานหยังเนาะ
เนาะ อ
โดยโดยื
ม
ไปบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เปอร์เซ็นต์
ไป
โอ้เนาะอ่าอ่าได้เกิบใหม่อันนี้เจ้าก็ใช้ก็ใช้ธงไว้อันนี้ อ่าใช้ธงตัวนี้ อ่าเบิ่งบ่าวใส่หายเบิ่ง นี่ชบเขาสิ ใส่ธงไว้นี่โอ้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าได้เกิบใหม่เนาะงามพี่น้องเอ้ยสีชมพูเนาะ แล้วก็ได้สอยพ่อมอน้องละ
เด้อ
ได้สอยงามนี่อันนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเงินเนาะพี่น้องเนาะ คักก็ดีน้องสายไหมเพิ่นไล่สอยแหละ อืมดีมกดีใจบ่น้องละ
ดีใจ
ดีใจเนาะมื้อนี้พ่อเจ้าไปใส่เกาะ
ออกมานะ
ออกไปนะอ๋อเจ้าอยู่เฮือนกับอาหารนี่บ่ เอ้าเป็นหยังบาดนี่คืออยากนอนแหละ อืม มื้อนี้น้องเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าวันเสาร์มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าห้องนอนห้องน้ำเจ้าแล้วแหละบ่ล่ะ
ยัง
ยังอยู่เนาะ
เป็นไข่
ไผเป็นไข่เจ้านะอ๋อเป็นไข่บ่ โอ้โดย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 
ไปอยู่ห่มไป
อืมไปอยู่ห่มบ่อยู่พี่บ่ ไปไปอยู่ห่มจ้ะน้องล่ะ น้องเพิ่นว่าพาไปอยู่ห่มน้องย่านน้องเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้เกิบใหม่เลยน้องสายไหมเฮามื้อนี้ อืมได้เกือบได้สร้อยอีกเออนั่งอยู่นี่น้องหลานเนาะ อันนี้อันนี้เป็นเฮือนเฮือนของไผเกาะ
จ้ะ
ฮะ
จ้ะ
เอาบ่แม่นเฮือนอาจ้ะบ่ เออกินข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินอยู่ บ่บ้าช่วยปานนี้แหละ
มันคือบ่สูง
หึ
ซื้อเกือบเดี่ยงสูงๆตัวมันมีนะ
อ๋อเจ้ามักเกือบสูง อันนี้ก็สูงอยู่จำนี่เพราะว่าสูงหลายก็ยันจะล่มเลย ใหญ่ก่อนใหญ่เป็นสาวหนึ่งถึงสิเกือบย่องเพราะว่าอันส่วนสูงมันน้อยยันจะล่ม
ฮัลโหล
ยันจะถือเอา มายังไหว <laughs> พี่น้องกันเนาะน้องสมัยเอาเกิบมาเฮ็ดหน้าโทรศัพท์แล้วบัดนี้ โอ้
ฮัลโหลบ่เชน
เออ
อยู่ไส
อ่านอยู่ใช้บัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะให้เกิบใหม่จับมาเป็นโทรศัพท์แล้วบัดนี้สามนี่ก็พอดีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยถือว่างามเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะขอบมุกขอบใจทั้งแม่เพิ่นเนาะอ่าที่ว่าซื้ออ่าสร้อยแล้วก็เกิบให้น้องสมัยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ อืมพอมาเห็นมาแรงนี่อ๋อได้เกิบใหม่ไม่ซ้ายนี่มาได้นี่เนาะพ่อก็ดีใจอีกแล้วนี่ ตื่นเต้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าสร้อยนี่เจ้ารักษาไว้ดีๆเด้อน้องหลานเด้อ
โดย
อ่าแพงได้นี่ได้ เบิ่งคือสิหลายเงินเด้อได้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อืม
ตื่นเต้นเข็ดขโม
ตื่นเต้น ตื่นเต้นเนาะ โอ้ได้สร้อยใหม่ ไปโรงเรียนนี่หมู่เห็นโอ้น้องสายไหมได้สร้อยงามแท้กาหัวใจหนึงนี่ผู้ โอ้กลางคืนนี่กลางคืนนี่ส่องไฟเบิ่งนี่หุ่งได้นี่
หงบอก
หุ่ง
อ้าวหงเจย
อ๋อ หุ่งไหนเออ
เจอแหวน
เป็นเพชรได้พี่น้องเลยเนาะอื
อ้าวหงเจย
ม โดยโดยโดยเนาะพี่น้องเนาะกาที่อ่าไปทาย
อันนี้ก็แบบห้าไปสิพายไป
อ่า แม่นกระแตมนี่กับพาย พายไปนี่เอาน้ำเต้าน้อยๆใส่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อืมโดยโดยโดย อ่าพายไป ครับ ถึงบ่พออยากสิมา
เออ
ถึงเติบเนาะ คือมีแต่หาวนอนแท้มื้อนี่ นอนตื่น นอนดึกบ่คืนนี่ นอนดึก โอ้นอนดึกเบิ่งรหัสลายไปจัก
จับ
บ่ได้เบิ่งครับ โอ้โดยโดยพี่น้องเนาะอ่าโอเคคือประมาณนี้พี่น้องทางบ่าวก็สิไปถ่ายไปอ่ะเฮือนน้องก็เด้อน้องหลาเด้อเอาสบายดีเด้อน้องหลาเด้อ
สบายดี
ดีโอ้ดีใจนำได้ช่อยมื้อนี้พี่น้องโอ้ มาถ่ายบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเฮือนเพิ่นให้ซะก่อนเนาะพี่น้องเด้อ อืม โอเคพี่น้องเนาะอ่ะสบายดีเด้อว่าแสนเพิ่นเนาะ
เออสบายดีเนาะ
โดยโดยมาถ่ายบรรยากาศ
โดยทางว่ามันเคยพี่น้องเอ้ย
น้องสมัยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ามืดแน่มื้อนี้เนาะมันมืด
อ่า มืดเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าหากคนบ่ฮอดพี่เนาะ
อ่า บ่ฮอดแต่ว่าอยู่ชิโน่ตกแห้งเนาะว่าแสนเนาะ
อ่า อยู่ที่นู่นว่าตกแฮงๆพี่น้องเอ้ย้
โอ ที่แบบพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นบางบ่อนเป็นบางพื้นที่เนาะ
ตกบ่ทั่วฟ้าเนาะ ฝนตกบ่ทั่วฟ้า
อืม
อ่าแต่ที่นู่นว่าตกแฮงขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
อ่าจนว่าโทรศัพท์ทางบ่จิตเพิ่นเสียพี่น้องเอ้ย
อ่าโทรศัพท์บ่จิตก็เฮียเพิ่นว่าเนาะ
แม่นเฮียพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้
อืม
อ่าจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เนาะจั่งใดก็ช่วงนี้ก็อ่าท่านใดที่ติดต่อมาติดต่อมาหาทางทีมงานของพวกเราพี่น้องเนาะทางบ่จิต
แม่น อ่า แม่น ทางบ่จิตน่ะติดต่อไปหาบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ยังยังเนาะ ถ้าเพิ่นแจ้งว่าเออสามารถติดต่อได้มาแล้วก็เดี๋ยวสิแจ้งไปแจ้งได้ใหม่อันนั้นเนาะ
อ่า โดยโดย
คือที่แน่ตอนนี้ก็
อืม
เพิ่นปลุกในตัวที่ว่าบ่มีเงินซื้อใหม่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ้าวจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
จัก สิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
โทรศัพท์ถ่ายคลิปก็บ่มีบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อ่าบ่ฮู้ว่า มันสิเกิดบ่แบบบ่ซอดของเมื่อเลยพี่น้องเนาะว่าซับเหี่ยวซับตกเนาะ
แม่น แม่นแม่น
อ่าโดยโดยอะ
อ๋อจั่งว่าพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ยังสิไปถามบ่จิตอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเพิ่น ยังอุกยังกุ้มอยู่เลยบ่จิตกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
โทรศัพท์เฮียคือว่า
โทรศัพท์เหี่ยนี่โอ้ยเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่หั้นเบิดนั่นนะพี่น้องข้อมูลข้อมูลอิหยัง
แม่น ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
ต่างๆเก็บลงยูทูบ มันก็อยู่หั้นเบิดซี้นะ
อืมโดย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 
โดยโดย
อะ
เอ้าจั่งใดก็
จังใดก็อ่าถ่ายบรรยากาศไว้พี่น้องเนาะของนอกของน้ำเพิ่น
เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำใหม่ๆแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้เอาโอเคโอเคเนาะว่าแสนเพิ่นเนาะเออสบายดีเนาะ
โดยโดย โดย
อืมนี่พระพี่น้องเอ้ยปูนมันก็ยังประชมแห้งกระแล้งอยู่เนาะนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เป็นครัวเพิ่น อันนี้คือสิเพิ่นสิเฮ็ดเองเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออทางพ่อน้องสมัยเพิ่นเนาะนี่ อืม แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ใส่ท่อเนาะพี่น้องเนาะท่อ อ่าเจาะท่อขึ้นมาอีกได้นี่เนาะ อืม อ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ อ่า ทางผู้ใหญ่บ่อแสนเพิ่นก็ได้ อ่า ซอยเนาะพี่น้องเนาะได้อ่าซื้อทั้งซอยทั้งเกิบมาให้น้องสายไหมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้มา อ่า อัปเดตถามไทยน้องสมัยเพิ่นแล้วก็มี อ่าเครื่องมามอบให้เนาะทางบ่อแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นทั้งซอยทั้งเกิบเกิบกับสีชมพูอ่องต้องคือเฮือนเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็หลายมื้อแน่เนาะว่าบุญเผยบ่ได้อ่า อ่ามาร่วมงานเนาะทั้งกับบ่อแสนเพิ่นเพราะว่า อ่าสามสี่มื้อก่อนขึ้นหลังอะก็อ่าน้องชายบ่สำบายพี่น้องเอ้ยเนาะไปนอนอยู่ห้องหมอเนาะ ก็ ติดต่อกันเรื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งเบิดลูกและอ่าน้องชายอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็อ่าบ่ได้ไปงานนำหมู่แต่ว่าก็มีคลิปลงอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่าวบุญเผยก็ยังเฮ็ดเวียกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าช่วงนั้นก็หยุดเอาลูกเอาเต้านะพี่น้องเนาะช่วยเวียกเฮือนซานเนาะเพราะว่าอ่าทางอ่า หมอชายเพิ่นก็ไปนอนโรงหมอก็สามคืนสี่คืนนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าอ่ามางานนำหมู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอ่า หาเฮือนน้องสายไหมนะพี่น้องเนาะอ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผย Channel เนาะ ก็เป็นกำลังใจด้วยดีให้เสมอมาก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นอ่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสงกรานต์ปีใหม่นี้ก็ขอให้อ่าเดินทางไปไสก็ขอให้อ่าระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะเดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอให้สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงอ่าคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะอ่าคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอะไรว่าซั่นเนาะทำกิจการงานอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเนาะอ่าเด่นน้ำสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้อ่าเด่นอย่างม่วนซื่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะ อ้าวบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องอ่ามื้อหน้าหรือว่าคลิปหน้าเนาะไปติดตามกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้หรือว่าคลิปนี้เนาะบ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย